สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดต คอกวัวไทกี้ แม่พันธุ์พื้นฐาน อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ หลังจากที่ Lert Farm ได้สั่งซื้อวัวออนไลน์ จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ วันนี้ทางเรามีแม่วัวที่อยู่ในคอกทั้งหมด ห้า แม่ค่ะ จากที่เราสั่งไป สิบ แม่ เป็นการสั่งซื้อแบบออนไลน์ ที่แม่วัวไทกี้ อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ เกิน สาม เดือนขึ้นไป แล้วถึงจะนำมาส่งค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ใช้เวลาปีกว่าทางเรายังได้รับวัวไม่ครบค่ะ จากแม่พันธุ์พื้นฐาน ห้า แม่ ตอนนี้ตกลูกมาได้ทั้งหมด สาม แม่แล้วค่ะ คือแม่ต้นคูณ ตกลูกมาคือน้องลิซ่า แม่กุหลาบ ตกลูกมาคือน้องกวาง ตัวที่สาม แม่ดาวเรือง ตกลูกมาได้ตัวเมียค่ะ น้องมาลัยที่กำลังกินนมอยู่นี่ค่ะ น้องมาลัยถือได้ว่าคลอดง่าย จากแม่วัวทั้งสามตัวที่ตกลูกทางเราไม่มีโอกาสได้เห็นตอนตกลูกเลยค่ะ แอบตกลูกตอนกลางคืนค่ะ ถือได้ว่าคลอดง่ายแล้วก็แข็งแรง ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ส่วนน้องมาลัยนะคะ ตอนนี้มีอายุได้สิบวันค่ะ ก็ดูแข็งแรงแล้วก็กินเก่งเลยทีเดียวค่ะ Lert Farm เป็นฟาร์มวัวน้องใหม่ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการซื้อขายวัวในการเลี้ยงวัวเท่าใดนักนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว เป็นความชอบส่วนตัวที่ทางเราได้นำแม่วัวไทกี้ อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ มาพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ เพื่อที่จะได้สายพันธุ์ไทยผสมกับสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ตอนนี้เรามีลูกวัวที่เป็นตัวเมียแล้วสองตัว หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ ส่วนแม่วัวที่เหลืออีกสองแม่ แม่ชบากับแม่จำปา ทางเราก็ต้องรอให้คลอดเองธรรมชาติค่ะ เพราะว่าไม่มีใบกำหนดการผสมเทียมหรือว่าผสมตัวค่ะ ได้วัวมาแบบไม่มีอะไรเลยค่ะ ส่วนแม่พันธุ์พื้นฐาน อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์อีกห้าตัว ทางเจ้าของฟาร์มได้ยืนยันมีเป็นคลิปเสียงนะคะ มาเป็นพยานร่วมกันค่ะ ว่าทางเจ้าของฟาร์มจะทำตามสัญญาหรือไม่ค่ะ
โอเคครับพี่อีทครับก็ถ้าเห็นพี่ทักมาเนี่ยผมจะได้คุยเนาะที่ผมไม่ได้ ทักหานะครับแล้วก็ไม่ได้ คุยไปเลยเนี่ย อืมก็เห็นว่ามันมีทัศนคติที่ประมาณนี้อยู่ เห็นคอมเมนต์เห็นอะไรต่างๆใน YouTube นะครับ ก็พอเข้าใจได้นะครับว่ากังวลใจ แต่ทีนี้เอาในส่วนของเคสเราเนี่ยนะฮะคือมันเหลืออยู่ห้าคู่ที่ผมเนี่ย ดูในเรื่องของอัตลักษณ์ดูอะไรต่างๆที่เกิดนะครับ บางตัวที่มันอัตลักษณ์ไม่ชัดเจนอันนี้คือผมมีการเปลี่ยนแปลงให้นะครับแล้วผมจะเตรียมจัดส่งไปให้ภายในสิ้นเดือนนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นของพี่อิทนะ ก็เป็นคู่แม่ลูกไปทั้งห้าคู่นะฮะ ตามที่กำหนดไว้ก็คือแบบนั้น
และนี่ก็เป็นบทเรียนของการซื้อวัวออนไลน์ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ